ลองเปลี่ยนมาคบคนหล่อดูซิว่ามันจะเหี้ยไหม เออ เราคิดแค่นี้แหละ เราไม่ได้คิดเยอะ เพราะว่า คนที่มันเคยผิดหวังมาซ้ำซากอ่ะ มันจะไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังใช่ไหม ก็สรุป ก็เข้าไปส่องดูว่าไอ้คนเนี้ยมันส่งหัวใจมาให้เราแฟนปัจจุบันเนี่ยนะ9 ปีที่แล้ว เมื่อ9 ปีที่แล้ว <laughs> กดเข้าไปดูรูป กดเข้าไปดูโปรไฟล์ มันก็บอกมันโสด โสดอยู่พัทยา โสดอยู่พัทยาไม่มีลูก ไม่ใช่ว่าไม่มีลูกหรอก มีลูกแต่ว่า ไม่ได้แต่งงาน มีแฟนเก่า มีลูกกับแฟนเก่า แต่ไม่ได้แต่งงาน แล้วทีเนี้ยเลิกกันไปหลายปีแล้ว แฟนเก่าหอบลูกหนีไป ติดต่อไม่ได้ เลิกกัน ก็คือประมาณว่า เขาก็บอกเราหมดนะ เขาเล่าให้ฟัง เขาเล่าให้เราฟังหมดเลย เขาบอกว่าเนี่ย เขาเคยมีแฟน เขาเคยมีแฟนแต่ไม่ได้แต่งงาน เพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นอายุแค่20 กว่าปีเอง แล้วเนี้ย ผู้หญิงก็ท้อง ท้องแล้วก็มีลูก ก็เลี้ยงลูกด้วยกัน แล้วทีนี้ ก็อยู่ๆก็เลิกกัน เลิกกันเพราะว่าปัญหาครอบครัว เราขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน ผู้ชายก็ จะเลิกกับผู้หญิง แต่ผู้หญิงไม่ยอม ผู้หญิงไม่ยอม แล้วนี้ก็แบ่งลูกกันเลี้ยง คนละอาทิตย์ ผู้หญิงเอาไปเลี้ยงอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอามาส่งผู้ชาย ผู้ชายก็เลี้ยงอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นวนลูปอยู่เงี้ยแต่เอาไปมาผู้ชายย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ประเทศไทยนะจ๊ะ ย้ายไปสำมะโนครัวมาอยู่ประเทศไทยก็ นั่นแหละก็มา ทำกิจการร้านอาหารซาวน่า แล้วก็ทำกิจการซื้อคอนโดมือสองมาตกแต่งขายอะไรแบบเนี้ยนะ เขาก็อยู่หลายปีแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน่ะเขาอยู่ไทย ก่อนที่จะเจอเราเขาอยู่ไทย10 กว่าปีแล้วเขาอยู่ที่ประเทศไทย10 กว่าปีแล้ว ทั้งๆที่เราก็อยู่พัทยา มา3-4 ปีแล้ว เราไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้เลย ก็คือวาสนา วาสนาคนมันจะไม่ได้เจอกันน่ะ ขนาดอยู่ที่เดียวกันยังไม่เจอกันน่ะคิดดูแต่ไปเจอกันในเว็บหาคู่จ้า <laughs> บุพเพอาละวาสเนาะ อยู่ที่เดียวกัน พัทยามันก็กว้างไงทุกคน มันโอกาสที่จะเจอกันมันก็มีเยอะแหละ แต่โอกาสที่จะเจอกันมันก็มีน้อยเหมือนกัน มันแล้วแต่โอกาสใช่ไหมเพราะว่า พัทยาก็ฝรั่งเยอะ ผู้หญิงก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย พัทยากว้าง อันนั้นแหละก็ไม่เคยเจอหน้าเขาเลยผู้ชายคนเนี้ยเข้าไปดูรูปแล้วโอ้โหตรงสเปคว่ะ เป็นพี่เรา5 ปี เป็นพี่เรา5 ปีตรงสเปคตรงไหนรู้ป่ะเราเป็นคนชอบผู้ชายผมบลอนด์ ตาสีฟ้าตาสีเทาตรงสเปคแล้วตอนนั้นน่ะ เขาหุ่นดีนะ หุ่นดีหนัก80หนัก85หุ่นดีไม่อ้วนไม่ลงพุงปัจจุบันน่ะลงพุงแล้ว <laughs> ปัจจุบันหนัก100 โล นั่นแหละ เราก็ไปเจอรูปถ่ายเขา เห็นรูปถ่ายแบบเห็นแล้วแบบประทับใจเลยอะ ตราตรึงใจเขาบอกว่าเขาเห็นรูปเราครั้งแรกเขาก็ ประทับใจตราตรึงใจ ก็เลย นัดมาคุยกันข้างนอก ข้างนอกนี่หมายถึงนัดมาคุยกันหมายถึงให้เบอร์กันแลกเบอร์ แล้วก็ คุยโทรเปิดกล้องคุยกัน โทรเปิดกล้องคุยกันว่ามันตรงปกไหม ไอ้รูปที่เราลงไปอ่ะเราก็ใช้แอปเนาะ เราก็ใช้แอป แต่งให้มันดูดีอ่ะแล้วทีนี้เขาก็โทรมาเปิดกล้องกับเราเขาบอกว่าในกล้องดูดีกว่าในรูปอีก เราก็คิดเราว่าเราสวยแหละในรูปอ่ะแต่ฝรั่งบอกว่าในรูปไม่สวย ในรูปไม่สวยเท่าอยู่ในกล้องมันว่างี้ ในกล้องดูสวยเป็นธรรมชาติมากกว่าแล้ว ผิวดำเราเป็นคนผิวดำใช่ไหม เมื่อก่อนเราดำกว่านี้มาก เมื่อก่อนเราดำกว่านี้เยอะมากนะทุกคน เมื่อก่อนเราดำมากเพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นคน ชอบเที่ยวทะเลอาบแดด เราชอบปกติก็ดำอยู่แล้วล่ะยิ่งไปอาบแดดอีกยิ่งดำทะมึนทึนเลย เขาบอกว่าผิวเราสวย ผิวเราดำเขาบอกว่าเราตรงสเปคเขาเพราะเขาชอบผู้หญิงผิวดำ แล้วก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาผู้หญิงที่เขาเคยพบมามีแต่ผิวขาวๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย เขามาเจอเราเขาชอบผิวเราผิวดำอันนี้คือมันความประทับมันคือความประทับใจแรกในการเจอกันไง เจอรูปลักษณ์ภายนอกว่าถูกใจไหมอะไรเงี้ยสรุปเราถูกใจเขาเขาก็ถูกใจเราแล้วทีนี้ก็ ยังไม่ได้นัดเจอกัน ยังไม่ได้นัดเจอกันคุยกันประมาณ 2-3 ครั้งแหละเปิดกล้องคุยเปิดกล้องคุย แล้วทีนี้ เราก็สมัครงานพอดี เราก็สมัครงานออนไลน์นะ งานอะไรเราก็ไม่เลือกไงงานอะไรเราก็ทำไปก่อน สมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็กสมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็ก พักอยู่ในบ้าน พักอยู่ในบ้านกับต่างชาติ เขานัดสัมภาษณ์ เขานัดสัมภาษณ์ มีนัดสัมภาษณ์ตอนบ่ายของวันพรุ่งนี้ แล้วเราก็คิดว่าอยากเจอผู้ชายคนเนี้ย ตัวเป็นๆว่ามันจะตรงปกไหม มันจะไปกันรอดไหมอะไรเงี้ย ไม่อยากเสียเวลา เพราะว่ามันอยู่พัทยาใช่ไหม แล้วเรานัดสัมภาษณ์งานที่พัทยาพอดี แดดเริ่มร้อนแล้ว ก็นั่นแหละ เดี๋ยวต้องหันหลบแดดแล้วร้อน ก็นั่นแหละ เราก็บอกผู้ชายว่า เนี่ย ฉันมีนัดสัมภาษณ์ที่พัทยา ฉันมีนัดสัมภาษณ์พี่เลี้ยงเด็กที่พัทยา เธออยากเจอฉันไหม ฉันจะไปเจอเธอ ฉันมีนัดสัมภาษณ์ตอนบ่าย สัมภาษณ์งานตอนบ่าย ฉันสามารถไปเจอเธอตอนเช้าก็ได้ ถ้าเธอว่างอะไรเงี้ย มันก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน ที่จอมเทียน เดี๋ยวมาเจอกันที่จอมเทียน แล้วทีนี้ เราก็นั่งรถทัวร์ไป นั่งรถทัวร์ไปตอนกลางคืน มันหารถไม่ได้แล้ว รถมันเต็มแล้ว มันมีว่างเฉพาะกลางคืน เราก็เลยนั่งรถทัวร์กลางคืนไปถึงพัทยาประมาณตี 5ไปถึงพัทยาประมาณตี 5แล้วผู้ชายก็บอกว่าเนี่ย เธอนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาหาฉันที่คอนโดเลย ฉันยังไม่นอน มันบอกว่าตี 5มันยังไม่นอน ฉันกำลังว่ายน้ำอยู่อะไรเงี้ย เราก็เลยไปเจอมันที่คอนโด ไปเจอมันที่คอนโด เจอครั้งแรกก็โอเค ก็ตรงปก ตรงปกแต่ยังไม่รู้นิสัยใจคอ ยังไม่รู้นิสัยใจคอ ก็หวังจะคุยกันไปเรื่อยๆแหละ ไม่ได้รีบร้อนคุยกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อน แล้วทีนี้ แล้วทีนี้อะไรนะ ก็ไปเจอ เขาไอ้นี่ เขาชวนเราไปว่ายน้ำ คืออะไรอะทำไมมันมีอะไรแจ้งเตือน เขาชวนเราไปว่ายน้ำ อ๋อ ร้อน มันร้อน โอเค โอเค เดี๋ยวดับก่อน มาฟังกันต่อนะคะ ก็นัดเจอผู้ชายที่จอมเทียนนะคะ นัดเจอผู้ชายที่จอมเทียน แล้วทีนี้ไปเจอตอนตี 5ไปเจอตอนตี 5มีนัดสัมภาษณ์งานตอนบ่ายไปเจอผู้ชายตอนตี 5ก็ตรงปกทุกอย่างแหละตรงปกทุกอย่าง แต่ผู้ชายพาไปว่ายน้ำตอนตี 5ซึ่งเราเป็นคนขี้หนาวเราเป็นคนขี้หนาว เราก็เลยไม่ประทับใจเราก็เลยไม่ประทับใจ เราก็เลยไม่ประทับใจ ก็คุยกันประมาณพักหนึ่งอ่ะคุยกันประมาณพักหนึ่งว่ายน้ำเสร็จอะไรเสร็จ เราก็บอกว่า ฉันขอตัวกลับบ้าน